สวัสดีค่ะ วันนี้หมกหัวปลีอีกแล้ว ซื้อมา3หัวนะ แล้วก็มีใบแมงลัก มีพริก มีต้นหอม แล้วก็ ตะไคร้นะคะ วันนี้ใช้หมูสับนะ ทำง่ายๆเนาะไป ล้างหัวปลีก่อน อันดับแรกนะคะ ก็เปิดน้ำเปล่านะ แล้วก็ผสมน้ำส้มสายชู ให้มันมีกรดเปรี้ยวๆเนาะ วันนี้ไม่ได้ใช้มะนาว นะ น้ำส้มสายชูมันสะดวกกว่าง่ายกว่านะจ๊ะ หัวปลีวันนี้ได้มา3หัว เดี๋ยวลอกเปลือกเขาออกก่อนเนาะ โอ้โห ลอกเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย20 บาทเว้ย ได้มาหัวปลี ได้มาในราคา20 บาท ประมาณนี้แหละ ลอกให้เหลือแต่ขาวๆ มันก็จะได้นิดเดียว มันก็จะได้ปลีไม่เยอะหรอก นี่ปลีเล็กด้วย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ที่น่ารัก ที่3อ๋อแล้วเนี่ย ที่เหลืออ่อนๆใช้ได้หมด โอเค มา ใช้หมดเลยเสียดาย เพราะว่าวันนั้นน่ะ ก็รู้สึกว่ามันกินได้หมดมันอ่อนหมดเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำที่มีน้ำส้มนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นน้ำเปล่ากับน้ำส้มสายชูเนาะ ปีนี้แก่ไปหน่อยเอาออกหน่อย มันจะรู้สึกแข็งแข็ง ดอกมันเกสรมันใส่ได้หมดนะเพราะว่ามันอ่อน เราก็จะรู้สึกว่าเราใส่ได้หมด ทำง่าย พอทำเป็นแล้วก็รู้สึกว่ามันทำง่ายไม่ได้ยากอะไร สับลงไปต้องมันให้มันรู้สึกอ่อนนะถ้ามันรู้สึกแข็งๆก็ลอกออกไป ถ้ามันแก่มันก็จะกินไม่อร่อยนะเพื่อน อันนี้เป็นน้ำเปล่ากับน้ำส้ม น้ำส้มสายชู โลกลักไหมเป็นคนทำอะไรโลกลักอ่ะ ล้างน้ำหนึ่ง ทำแบบไม่ใส่นี่ก็ได้นะ ไม่ใส่ปลาร้าน่ะ แล้วแต่คนชอบ คนอื่นอาจจะพิถีพิถันกว่าพี่ด้านะแต่พี่ด้าไม่ได้พิถีพิถันอะไรเยอะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อย คั้นน้ำออกหน่อย แล้วเดี๋ยวพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวรอไปนวด กับเครื่องอีกทีนึง แค่นี้แหละเสร็จแล้วหัวปี ทำกินเองอาจจะไม่ได้พิถีพิถันอะไรเยอะนะเพื่อนรัก ลองน้ำล้างผักหน่อยนะจ๊ะมีต้นหอมใบแมงลักนะจ๊ะ ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ต้นหอม นะคะตะไคร้2ต้นนะคะแล้วเดี๋ยวก็ใส่พริกหน่อย วันนี้จะทำไม่เผ็ดมากเพราะรอบที่แล้วแพนรู้สึกว่ามันเผ็ดมาก นะจ๊ะ เดี๋ยวใส่พริกสักนิดเดียวไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเวลากินเผ็ดมากแล้วมันแสบท้องนะจ๊ะ ใส่พริกแห้งแค่นี้นะวันนี้ไม่อยากกินเผ็ดมากนะคะแล้วก็หอมแดงสัก3หัวนะเดี๋ยวซอยหอมแดงก่อน ตะไคร้2ต้น ประมาณนี้นะคะเมื่อกี้แอบใส่พริกสดไป 2-3 เม็ดเนาะ หมูสับซื้อมา50 บาทครับ หมูสับสวยเนาะ แล้วก็ เครื่องแกงอันนี้ตำจากความรู้สึกนะ กะกะเอา นวดหมูกับเครื่องแกงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่หัวปีกล้องสั่นเนาะกล้องสั่นเพื่อนรักขออภัยด้วย วันนี้ใช้หมูสับแบบง่ายๆเลยนะคะตอนแรกลุงจะให้ทำกบบอกโอ๊ยไม่เอาอะยุ่งยากเอาหมูสับนี่แหละง่ายๆเนาะ ใส่หัวปีลงไปเลยค่ะเฮ้ยเราลืมปรุงหรือเปล่าวะ เราน่าจะลืมปรุงแหละเนาะ รอบที่แล้วจำได้ว่ามันต้องปรุงก่อน มันต้องปรุงหมูก่อนอะไปเอาเครื่องปรุงก่อนแป๊บนึง เราก็จะใส่เกลือนะคะนิดนึงกะกะเอาอีกแล้วแหละ น้ำปลาแดก
แต่น้ำปลาร้ามันเป็น
น้ำปลามีแต่ของเค็มๆงั้นเลย แล้วก็ผงชูรสผงอร่อย ฉันจะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะเดี๋ยวขยำทีเดียวกระมังลูกเล็กไปด้วยมั้งเนี่ย จริงๆมันควรจะ ใหญ่กว่านี้ ตามด้วยใบแมงลักนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขยำกันเลยนะ กะทิอ่ะเหลือจากรอบที่แล้วอ่ะ พี่เจี๊ยบเอาไปฟิตมาให้แล้วเนี่ยแพนก็ลืมใช่ไหม <laughs> ยังแข็งอยู่เลย ยังแข็งอยู่เลยอ่ะ <laughs> กะทิแข็งทำยังไงก่อน ซอยลงไปสิจ๊ะ
แล้วหนูกัน
แพนชอบสูตรใส่กะทินี่แหละ จริงๆมันควรเอาใส่ถ้วยแล้วไปเข้าไมโครเวฟเนาะ <laughs> แต่มันแข็งมากเราก็เลยใจร้อนความใจร้อนของเราอ่ะ ต้องไปซื้อแบบไอ้นี่มาใช้บ้างนะพี่จีไอ้ที่ว่าเป็นกล่องจิ๋วๆอ่ะ
บางที่ก็ไม่มี มีในเซเว่นมี
ในแมคโครมี ใส่ให้หมดเลยเสียดาย ครึ่งกล่องอันเนี้ย รอบที่แล้วแพนใส่น้ำนะรอบนี้จะไม่ใส่น้ำเพราะว่าในกะทิมันก็มีน้ำของมันอยู่แล้ว เดี๋ยวพอโดนความร้อนก็แตกตัวเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นวดค่ะ นวดทุกอย่างให้เข้ากัน ซึ่ง อันนี้เราทำลัดขั้นตอนไปหลายอย่างเลยนะคะ ก็ต้องค่อยๆนวด จริงๆมันต้องนวดทีละอย่างทีละอย่าง แล้วก็กระมังก็ลูกเล็กไป ข้างล่างเป็นหมูสับนะคะ หัวปลี ต้นหอม ใบแมงลักนะคะ กะทิ ปรุงรสด้วยชูรสน้ำปลา เกลือ น้ำปลาร้านะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่า อุ้ยเค็มหรือเปล่า จ้ะ เค็ม <laughs> เราจะไม่เถียง <laughs> จ้ะ เค็ม แต่เรากินได้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวพอนวดให้เข้ากันแล้วจ้ะ แล้วก็ไปใส่หม้อ แล้วก็หมกค่ะ ถ้าจะให้หอมให้อร่อยก็ต้องใส่ใบตอง ห่อทีละห่อนะคะ แล้วก็ไปนึ่ง มันกินแล้วมันอร่อย มันถูกใจ มันติดใจก็เลยทำซ้ำ เนี่ยจ้ะ ได้แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ห่อใบตองเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปคนๆอยู่ในหม้ออีกทีนึงนั่นแหละ อันนี้แอบชิมรสชาติได้ อร่อย ไม่เค็ม กลมกล่อมพอดี เราจะเปลี่ยนใส่ในหม้อนะคะ จริงๆจะขยำในหม้อเลยก็ได้นะทีเดียว ก็สะดวกนะคะ แล้วก็เอาตั้งไฟเลย หัวปีมันจะกรอบๆอร่อยมาก หัวปีมันจะกรอบๆนุ่มๆ อันนี้คือทำไม่เผ็ดมากนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เยอะ มันก็ดูเยอะอยู่ดีนะ น่าจะกินหลายวันอีกนะ
อายุ
รอบที่แล้วแพนใส่น้ำลงไปด้วยแต่รอบนี้ไม่ได้ใส่นะจ๊ะ ไข่ก็ไม่ได้ใส่มันมีหลายสูตรนะมันจะมีสูตรใส่ไข่ด้วย อันนี้เดี๋ยว เปิดแก๊สแล้วก็เอาฝาปิดได้เลยค่ะไฟอ่อนๆเนาะ รอประมาณสัก15 นาทีนะคะไฟอ่อนๆนะ ตอนนี้ผ่านไป15 นาทีแล้วนะคะ เนี่ยมันเป็นน้ำในกะทิมันออกด้วยแล้วก็น้ำในหัวปีมันออกด้วย คนเขาหน่อย จริงๆมันไม่ควรเป็นน้ำอย่างนี้นะแต่แพนชอบ อันนี้สุกแล้วแต่เหมือนยังไม่ได้เปื่อยไม่ได้แห้งเท่าไหร่แล้วก็จะหมกต่ออีกแป๊บนึง ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวจะถู ในช้อนออกในช้อนยังติดอยู่นิดนึง หอมมากเลยอะ่ะโคตรหอมเลย เนื่องจากว่าแพนใส่กะทิลงไปเยอะนะมันก็เลยเป็นน้ำเยอะ ซึ่งที่เขาทำกันจริงๆอ่ะที่แบบห่อใบตองอ่ะเขาจะใส่ไข่ แล้วเขาจะใส่กะทินิดเดียว ปิดต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ครบแล้วค่ะเปิดค่ะอุ้ยน่ากินจริงๆเลย
ตาละลายละลาย
นี่แห้งแล้วนี่ ปิดแก๊สแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า หมกหัวปีง่ายๆสไตล์น้องแพน ลองไปทำเบิงดูเด้อ มาจ้ะเราจะมาชิมกันว่าวันนี้มันเผ็ดมันเค็มไหมนะจ๊ะ กินได้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ มาจ้ะเพื่อนรักมาชิมกัน เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ในเฟซด้วยนะ นี่ หมูสับก็คือง่ายๆ หอม กลิ่นที่คุ้นเคย ไม่เค็มเค็มพอดีเค็มแบบ เค็มกินกับข้าวอ่ะ
เค็มละมุน
เค็มนวลนัวเค็มนวลเค็มนวลนัว ให้เจี๊ยบชิมว่าเค็มไหม
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
ถ้าพี่จีไม่เค็มก็คือไม่เค็มเพราะลิ้นพี่จีจืดถูกไหม
รอบนี้ทำให้เผ็ดอร่อยมากเลย
อร่อย very good.
รอบนี้ทำเผ็ดน้อยกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วเผ็ดเยอะไปหน่อย หัวปีมันจะกรอบๆนุ่มๆอ่ะ แต่บางคนบอกว่าหัวปีมันย่อยยากต้องระวังกันด้วยนะ เผ็ดน้อยกว่ารอบที่แล้วนิดเดียว แต่อร่อยมากเลย
Panda ทำกินเอง